คัตสึด้งนะคะ ขั้นตอนที่สำคัญก็คือการทำซอสทิ้งไว้ จะทำให้เราเสิร์ฟอาหารได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ เราจะเลือกใช้เป็นสันนอกหมูสดค่ะ เมนูเสริมสร้างรายได้ในคลิปนี้นะคะ เราจะพาไปทำเมนูที่ถูกใจใครหลายๆคนนั่นก็คือเมนูคัตสึด้งนั่นเอง วันนี้นะคะจะมาพร้อมกับเคล็ดลับวิธีการทำซอสอร่อยๆด้วยค่ะ เมนูคัตสึด้งนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราจะต้องไปหุงข้าวกันก่อนค่ะ วันนี้เลือกเป็นข้าวญี่ปุ่นสายพันธุ์ซาซานิชิกินะคะของเอโร่ค่ะ ที่เราเลือกของอันนี้เนี่ยเพราะว่าหอมเหนียวนุ่มแล้วก็หุงขึ้นหม้อค่ะ สัดส่วนที่เราจะใช้ก็คือ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ เวลาซาวข้าวนะคะ จะต้องซาวเนี่ยมากกว่า สาม ครั้งค่ะ เราจะเปิดน้ำให้ไหลผ่านค่ะ แล้วใช้มือขัดข้าวเบาๆนะคะ น้ำที่สองนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ขัดข้าวเบาๆค่ะ เอาละค่ะ น้ำที่สามนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าน้ำเขาจะใสมากๆเลยค่ะ ข้าวนะคะ เราจะนำไปแช่ก่อนครึ่งชั่วโมงค่ะ สะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ ข้าว ห้าร้อย กรัมนะคะ ใส่น้ำลงไป เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ปิดฝาหม้อแล้วก็หุงได้เลยค่ะ สำหรับเมนูคัตสึด้งนะคะ อีกขั้นตอนที่สำคัญก็คือการทำซอสทิ้งไว้ค่ะ การเตรียมซอสทิ้งไว้นะคะ จะทำให้เราเสิร์ฟอาหารได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้เราเลือกใช้เป็นน้ำซุปปลาเข้มข้นของเอโร่นะคะ เพราะว่าเขาเคี่ยวจากเนื้อปลาแห้งค่ะ ซึ่งจะทำให้ได้รสชาติเข้มข้นแล้วก็เพิ่มความอูมามิให้กับอาหารค่ะ ต่อไปก็จะเป็นมิรินค่ะ มิรินนะคะจะช่วยเพิ่มความหวานให้กับอาหารค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอม ลำดับต่อไปนะคะ เราจะใช้สาเกปรุงอาหารของเอโร่ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเครื่องปรุงสุดท้ายค่ะ เป็นโชยุตาเอโร่นะคะ จะเพิ่มความอูมามิ ความเค็ม แล้วก็ความนัวของเขานะคะ หลังจากนั้นนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ในสูตรนี้นะคะ จะใช้ได้ทั้งหมด ห้าสิบ ที่ค่ะ หนึ่งที่นะคะ ใช้ ห้าสิบห้า มิลลิลิตรค่ะ เมนูคัตสึด้งนะคะ เราจะเลือกใช้เป็นสันนอกหมูสดค่ะ สังเกตนะคะว่าเส้นลายของเขานะคะ จะเป็นแนวนี้ค่ะ เราก็จะต้องหั่นแนวขวางกับเขานะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เราจะปรุงเกลือพริกไทยเล็กน้อยค่ะ ต้องปรุงเล็กน้อยนะคะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวหมูของเราจะจืดค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทุบเขาค่ะ เวลาทุบนะคะจะมีค้อนหลายด้านค่ะ เราจะเลือกด้านนี้ก่อนนะคะ ด้านนี้จะทำให้หมูของเรานุ่มขึ้นแล้วก็แบนเร็วค่ะ หลังจากนั้นนะคะใช้ด้านเรียบนะคะเพื่อตกแต่งทรงเล็กน้อยค่ะ เราก็จะได้เนื้อหมูออกมาประมาณนี้ค่ะ ต่อมาเราจะมาสอนวิธีการชุบแป้งนะคะเนื้อหมูนะคะเริ่มจากที่ชุบแป้งก่อนค่ะ ชุบให้ทั่วนะคะแต่ว่าจะไม่หนาค่ะ ต่อไปชุบไข่ค่ะ หลังจากนั้นชุบที่เกล็ดขนมปังนะคะต้องชุบให้ทั่วหมูเลยนะคะเพราะว่าหมูของเราจะได้กรอบทั่วทั้งชิ้นค่ะ หลังจากที่เราชุบหมูเรียบร้อยแล้วนะคะจะได้หมูหน้าตาแบบนี้เราจะนำลงมาทอดในน้ำมันที่ท่วมๆเลยนะคะเราก็จะนำหมูลงไปทอดค่ะ เวลาเราเทน้ำมันทอดนะคะไม่ต้องเสียดายนะคะน้ำมันต้องเยอะพอค่ะเพราะว่าถ้าน้ำมันน้อยเนี่ยจะทำให้ของที่เราทอดนะคะติดอยู่ที่ใต้ก้นกระทะค่ะก็จะทำให้ของของเราเนี่ยไหม้นะคะ จีได้แล้วนะคะเราก็จะพักที่ตะแกรงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการทำคัตสึด้งค่ะเราก็จะใส่ซอสนะคะห้าสิบห้ามิลลิลิตรหรือสองกระบวยนะคะ เราจะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ ใส่หอมลงไปเนี่ยค่ะเราจะต้มจนกว่าหอมจะสุกแล้วก็ใส่นะคะ เราจะใช้ไข่นะคะไข่ไก่หนึ่งใบค่ะตีนะคะไม่ต้องเข้ากันมากก็ได้ค่ะจะได้ได้ทั้งสีเหลืองแล้วก็สีขาวค่ะ คนเข้าเล็กน้อยนะคะไข่จะได้ไม่ติดกันเป็นก้อนค่ะ รอให้ไข่สุกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็จะใส่หมูลงไป ขั้นตอนต่อไปใส่หมูลงไปได้เลยค่ะ ตบท้ายด้วยสาหร่ายแล้วก็ต้นหอมเพื่อเพิ่มสีสันเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วนะคะเมนูคัตสึด้งของเราค่ะจะเอาไปทำทานหรือจะไปทำขายก็ได้เลยค่ะ